หายเจ็บก้นยังไม่ใช่ค่ะตอมมาตอมมาตอมลูก นู่นแม่แม่อยู่นู่น มาทางนี้เร็ว มาเร็ว อะตอม โช
คุยกันในห้องแล้วอ่ะ
เอาไปทางนู้นค่ะ
ไปเลี้ยวขวา
หาแม่เมย์ค่ะมา หาแม่เมย์ค่ะ เดินไปเลย เดินเดินเดิน อุ้ยตัวกระติ้ว ตัวติ๊วเดียว ไหนตั้งแต่เอ๋คนสวยในกระจกยังไหนกระจกกระจก เอ๊ะ เอ๊ะ ไหนแม่เมย์อยู่ไหนจ้าเอ๋บ้าง ใครโดนฉีดยามา ใครโดนฉีดยามา
โอ้โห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 เคลียร์บินด้วยเดี๋ยวเคลียร์บินด้วย
เห็นเนี่ยเหรอ จะนั่งเหรอ เดี๋ยวดูท่า เอาเอาปิดออกช่วยนั่งดิดันตูดดิ
ปีนปีน หนึ่งสอง อ้าว
เอาเอาหลังเข้าไปทางนู้นดิ เออ ใครโดนฉีดยามายกมือขึ้น อะตอม ใครโดนฉีดยายกมือขึ้น นั่นเลย ดูท่านั่ง ดูท่าเขานั่งกุลสตรีมาก